สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวแอดออน ซึ่งแอดออนที่ผมจะเอามารีวิวก็คือ Insane Warfare นั่นเอง มันก็จะเป็นแอดออนเกี่ยวกับปืนนะครับ โอเคครับ ส่วนตรงนี้ผมก็จะเอามารีวิวแค่ปืนเทพๆนะครับ ถ้าผมเอามาหมดก็คงไม่ไหวนะครับ อันนี้ก็จะเป็น UM45 นะครับ ความแรงก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ดาเมจก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็เป็นซิกแม็กนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ผมจะพามาดูระเบิดแต่ละอย่างกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระเบิดปกตินะครับ ที่ทำดาเมจไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่ ส่วนอันนี้ก็เหมือนอันแรกเลยครับ นี่ครับ ต่อมานะครับ ก็เป็นระเบิดควันครับ ที่ผมชอบที่สุดนะครับ ถึงมันจะมีดาเมจน้อยกว่าอันอื่นๆก็ตาม แต่มันสีสวยมากเลยครับ โอเคครับ สำหรับแอดออน Insane Warfare นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แมกกาซีนต่างๆ แล้วก็ปืนต่างๆนะครับ ที่ผมเอามารีวิวให้ดูนะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่